สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการปิดโฆษณาใน LINE นะครับหรือลดโฆษณาใน LINE บนแถบแชทบนนะครับผมเนี่ยครับโฆษณาจะขึ้นแบบเนี้ยบางครั้งก็จะขึ้นโฆษณามาเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้เราใช้งานแชท นะครับอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดนะครับหรือลดโฆษณาบางส่วนนะครับ ให้ออกไปจากหน้าแชทเรานะครับผมโอเคก่อนแรกนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หน้าแรกครับ แล้วก็ไปมุมบนขวามือครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้าไปครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาหน้านี้แล้วให้เลื่อนลงมาครับ ให้คุณผู้ชมนะครับมาหาคำว่าบัญชีนะครับก็อาจจะอยู่ตรงนี้ครับข้อมูลส่วนตัวเนาะ คลิกเข้าไป แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่คอนเทนต์บนแบนเนอร์ครับ คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้หมดเลยนะครับผมแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมติ๊กถูกออกนะครับทั้งหมดเลยนะครับ พอคุณผู้ชมติ๊กถูกออกหมดแล้วเนาะดังนั้นก็ นะครับ กดออกนะครับ ปิดเลยนะครับ หมายถึงปิดออกให้หมดเลยครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมไปที่ห้องแชทครับ ก็คือข้างบนจะไม่มีแบนเนอร์แล้วนะครับคราวนี้ก็ไม่มีโฆษณามารบกวนแล้วนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการนะครับแค่ลด ปริมาณโฆษณาแค่นั้นนะครับเราไม่สามารถปิดโฆษณาของ LINE ได้ทั้งหมดนะครับอาจจะมีมาแต่ก็น้อยกว่าเดิมนะครับไม่งั้นนะครับตอนเราใช้ แชทใน LINE นะครับก็จะมีโฆษณาเด้งมาตลอดนะครับอันนี้ก็ช่วยลดนะครับลดปริมาณนะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับก็น่าจะช่วยได้พอสมควรนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปิดโฆษณาออกบางส่วนนะครับหรือปิดนะครับ แต่มันไม่สามารถปิดได้หมดแค่ลด ปริมาณแค่นั้นนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับคลิปวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับอยากให้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ